โกรธโมโห แต่ ให้อภัยได้ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม เอฟทู โทรเลย สาวๆที่ดูแลตัวเองเนี่ย
กล้าดียังไงกับการมาให้ดอกไม้แฟนฉันเนี่ยมันยิ้มมันยิ้มขึ้นเลยขึ้นโอ้โห
เป็นใครก็หวงอย่างนี้แหละครับ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม เอฟทู โทรเลย เช้าเช้าแบบเนี้ย
ไปเร็วไปทำงานก่อนเร็ว
เขาก็ไปทำงานยากนิดหนึ่งนะครับ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม เอฟทู โทรเลย
นี่ใครอะ
ภรรยาพ่อ
นะ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม เอฟทู โทรเลย